สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคราวที่แล้วเราเปิดตู้โนอาไปแล้วนะครับ ในวันนี้เราก็จะเปิดหาอุทาฮะกันนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมถามว่าพี่ไม่เปิดไม่เก็บเพชรไม่เปิดตัวละครของยูกะชุด เชียร์ลีดเดอร์ไม่ใช่ดิชุดพละเหรอครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า ถ้ามันจะออกมันก็ออกเว้ย อันนี้คือคำพูดจากใจจริงเลย ถ้ามันจะออกมันก็ออกก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้ามันไม่ออกก็คือไม่ออกจนรอบไปถึงการันตีเหมือนที่ผมเคยโดนมาหลายๆรอบใน ที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับผม ก็หวังว่าในคลิปนี้อุทาฮะ ชุดเชียร์จะออกให้ผมนะครับผม มาเปิดกันด้วย3 multi เหมือนตู้โนอาเลยนะครับ ก็หวังว่าจะได้เห็นม่วงสักใบ ในคลิปนี้นะ มา multi แรก เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่3 multi ดิเพราะว่าผมมีตั๋วฟรีด้วย ใช่มันแจกตั๋วฟรีตอน April Fool Day นะครับผม3 multi เหมือนเดิมไหมเพราะว่า3 multi ก็คือ3 multi พูดไปแล้วว่า3 multi ก็3 multi วะอ่ะไป โอเคตั๋วฟรี ตั๋วฟรีมันยังไงก็คือตั๋วฟรีมันยังไงก็เกลืออยู่แล้วแหละเกลือเลยแม่ง เฮ้ย นี่ไง หวังอะไรจากตั๋วฟรีไม่ได้นะฮะเกมนี้
試練が怖い。
แจกของฟรีมาแล้วหวังอะไรได้ไหมไม่ได้ไม่เคยหวังอะไรได้เลยนะฮะ
小さいからって投げない。ごきげんよう。あ、
ไม่รู้นะว่าไอดีผมบั๊กหรืออะไรแม่งโดนการันตีทุกครั้งเลย
ゲゲナ
ไอดีคนอื่นแม่งคือแบบเปิด multi แรกได้เลยเปิดซิงเกิลเดียวได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือไอดีผมเป็นอะไรวะกูถามจริงบั๊กเหรอไม่ใช่ป่ะเนี่ยเฮ้ย
工藤セリカよ。
คือจะให้ผมโดนการันตีทุกรอบมันไม่ใช่เรื่องนะท่านผู้ชม
工藤セリカよ。言っとくけど、私が一緒になる以上、
โอเค ต่อไป
真面目にやってよね。
multi ที่2ขอเห็นม่วง มาหน่อย Come on โอ้โหอาโลน่า อะไร ไม่ใช่
試練が怖いとき。
นึกว่ามีฟงมีเฟกไม่มีเลยนะฮะ <laughs> เอ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
ผมก็ยังคงเป็นคนที่เกลือที่สุดในเกมนี้อยู่วันยังค่ำนะเนาะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。ミレニアム学園。ごきげんよう。
ให้กูเปิดไปอีกกี่ทีกี่มัลติกูก็จะไม่มีวันได้ของดีๆกับเขาไม่เคยเลยนะฮะ
説明や解説が必要。諏訪彩音です。説明や解説が必要。
เฮ้ยท้อเนี่ยแม่ง
美食研究会のあかりです。
รู้ไหมว่ากูท้อเนี่ยเกมมึงเนี่ยเฮ้ย
から一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
มัลติสุดท้ายแล้วนะอุทาฮะไม่ออกคือไม่เอาแล้วนะ มา โอ้โหอารูน่า ฟาดด้วยแฟมฟ้าแม่งฟ้ายับ โอ้โห
怪我をされた方はいらっしゃいます。バルキューレ警察学校霧の
กูก็ยังคงอยู่ในวังวนแห่งความเกลือเนี่ยเนาะเอาไม่ออกสักทีนึง
試練が怖いと。
คือก็อยากมีตัวละครใหม่ๆกับเขาใช้บ้างอะเข้าใจปะ
試練が怖い。
ไอดีกูนี่มีตัวละครน้อยมากเลยนะเว้ยมึงรู้ปะเนี่ย ตัวละครตีเหล็บอสสำคัญกูก็แทบไม่มีอ่ะ
怪我をされた方はいらっしゃいます。お会いできて嬉しいです、先生。
เฮ้อ
先生はどんなアイスが好きですか？
ท้อแล้วเนี่ยเกมเนี่ย เล่นเกมนี้ผมท้อแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย คือผมยังขาดตัวละครอีกเพียบเลยเนี่ยหาเนี่ยเห็นปะเนี่ยแม่งคือแบบอีกเยอะเลยนะเว้ยที่แบบ สามารถออกมาให้ผมได้อะทั้ง striker ทั้ง special นะแม่ง ก็ไม่รู้นะว่าจะมีวันไหนบ้างที่ผมหายเกลือนะครับผม ก็หวังว่าตู้ยูกะ ชุดพละจะออกให้ผมนะผมก็หวังเป็นสูงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ